จากสี่แยกอำเภอประโคนชัยนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บนถนนโชคชัยเดชอุดม และวัดกลางประโคนชัยนะครับ จะตั้งอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ ถ้ามาจากจังหวัดสุรินทร์นี่ครับ เพื่อนๆขับรถเข้าไปในวัดเลยครับ ค่าจอด สิบบาท เราก็สามารถไปเสี่ยงทายเซียมซีที่จัดว่าแม่นวัดหนึ่งเลยนะครับ ของจังหวัดบุรีรัมย์ บรรยากาศโดยรอบครับ เพื่อนๆสามารถนำรถมาจอดในวัดนะครับ และเดินเข้าไปที่ศาลาแปดเหลี่ยมนี้เพื่อเสี่ยงเซียมซีเสี่ยงทายไปลองดูครับว่าแม่นแค่ไหน ด้านหน้าของศาลาแปดเหลี่ยมเสี่ยงทายเซียมซีนะครับ จะมีแผงขายลอตเตอรี่หลายแผงครับ เดี๋ยวไปเสี่ยงทายเซียมซีกันดีกว่ามูลนิธิพระครูชัยทัศน์ธรรมรงค์วงเล็บเฮอโสโกเซียมซีจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับเพื่อนๆครับจะเป็นการเสี่ยงทายเซียมซีนะครับว่าแม่นหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะอธิษฐานเรื่องหน้าที่การงานนะครับหยอดเข้าไปในบาตรเล็กๆนี้นะครับ
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโน
ได้เบอร์สิบแปดครับ
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
แล้วก็เดินมาหยิบใบเซียมซีทางด้านนี้นะครับใบที่สิบแปดพยากรณ์สุนทรเฉลย ด้วยกุศลบุญเคยสร้างไว้ปางก่อน มาเพิ่มพรแก่ชีวิตให้สมหมาย จะน้อมนำให้สบายและเบิกบาน ท่านจะมีถิ่นฐานบ้านพำนัก และยศศักดิ์สิ่งพร้อมสมาน ทั้งข้าทาสอีกทรัพย์สลิงคาร ทุก แรมวานสุขนี้ไม่มีคลาย เปรียบเห็นเช่นพระยาราชสีห์ซึ่งล้วนมีบริวารนั้นมากหลาย คอยพิทักษ์รักล้อมอยู่รอบกาย จะมิวาย สุขทราบอาบสวงเอ่ย เซียมซีมีสามภาษานะครับ มีภาษาไทย ภาษาอังกฤษและภาษาจีน เพื่อนๆสามารถมาเสี่ยงทายเรื่องที่เพื่อนๆสงสัยนะครับ เกี่ยวกับอนาคต ของเรานะครับ ตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับว่าแม่นหรือเปล่า แต่ผมเชื่อมั่นว่า แม่นนะ เพื่อนๆลองมานะ วัดกลางประโคนชัยครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายทางเข้า อยู่บนถนนโชคชัยเดชอุดม เพื่อนๆสามารถขับรถยนต์มาและจอดไว้ที่วัดได้แต่เสียค่าจอดสิบบาท ถ้าเพื่อนๆหิว มีประตูทางด้านนี้ครับ ออกสู่ตลาดเทศบาลครับ มีอาหารมากมายครับ คลิปนี้สำหรับการพาเยี่ยมชมเซียมซีแม่นๆอำเภอประโคนชัยขอจบในแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ จริงๆว่าจะซื้อลอตเตอรี่สักใบ แต่ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา